รีวิวขนมเยลลี่ลูกตากับออมอม ฉีกออกมาก็จะได้เยลลี่ลูกตาถึง3ลูกด้วยกัน
มาลองชิมกัน
หนึบหนึบหนึบ โอ้ลืมบอกเลย ด้านในจะมีไส้แยมสตรอเบอรี่อยู่นะ ดูมาแทบตาน่ารักมุ้ย กิน อ้าว ยังไม่กิน กิน งำอุ้ยอร่อยมาก อร่อยมาก
ใช่ อร่อยสุดยอดเลย
อันนี้มาโชว์กันนะว่ามันอร่อย แล้วยัดเข้าไปแบบหนุบหนับหนุบหนับี่มาก
ค่ะ น ดูของฉัน ดูของฉันเอามา
อร่อยอันนี้ให้มอมาลองชิมนะ เป็นไงรสชาติ
อร่อย
อันนี้ลองชิมบ้าง อันนี้อันลูกที่2แล้วนะ เรากินกันจะหมดแล้วเนี่ย มันแบบอร่อยเกินห้ามใจเลย
เพราะว่า แล้วก็มันมี3ลูกอะแต่เรากินลูกที่2มันก็เลยจะหมดแล้ว
ใช่ อันที่จริงนะ สามารถไปซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะ เป็นขนมฮาโลวีนนะ ไปดูที่แผนกขนมได้ ดูดูดูยั่วยั่วจ้า อ้าว ทำไมตาฉันเหลือครึ่งซี่แล้วล่ะ ใกล้หมดแล้วสินะ เห็นไหมเหลืออันเดียว
แง่ แง่
เอามาแทบตากัน ขอยืมหน่อยนะมอม เว้น่ากลัวไหม อ้าว ไม่น่ากลัวเหรอ เปลี่ยนเอฟเฟกต์หันไว้ดูเท่ขึ้นเยอะเลย อร่อย ไปซื้อกันได้นะ
อร่อยสุดยอด
ด้านในจะมีแยมสตรอเบอรี่ส่วนด้านนอกจะเป็นมาร์ชเมลโล่นะ
ใช่อย่างอร่อย
กลิ่นหอมมาก
แล้วก็กินแบบด้านในแบบเปรี้ยวๆเลย
เปรี้ยวๆหวานๆ กุมกันแบบ
แล้ว
อันนี้ถ่ายรูปก่อนไปนะ
ตัวแบบ มาร์ชเมลโล่คือแบบ
นี่
ดี
ยืดให้ดูอีกครั้งก่อนไป
ยืดยืดอ่ะ
ดูสิ ลูกสุดท้ายแล้ว งาม บ๊ายบายนะ จุ๊บจุ๊บ เออเหอโพสตาแชะแชะ